เอาค่ะพี่น้อง หลังจากสายน้องสำโรงออกไปแล้วเนาะค่ะพี่น้อง สายสำโรงหวยซอง 5,000 เนาะค่ะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งกัน เซียนบุรีรัมย์ เสียดายคักเนาะพี่น้องเนาะ เสียดายหยัง โตติดเพิ่นพลาดไป คือ 6 กับ 7 คันแม่น 5 กับ 7 นี่ จังแม่นสิเข้าตรงคักเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งแหน่ 61 62 71 72 พะนะ ตามใหม่เนาะพี่น้องเนาะ ตามใหม่ เซียนบุรีรัมย์ เอาคุยกันในสายเลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลพ่อ สวัสดีค่ะ
ครับ ครับ สวัสดีครับ
โอ้ย รบกวนอีกแล้วพ่อ เป็นไงอากาศทางพุ้นหนาววะพ่อ
ลมมา 2-3 วันแล้วเนี่ย
โอ้ย เหมือนกันเลยพ่อ อยู่บ้าน
เอาเลย ทั้งกลางวันกลางคืน
ค่ะ
จักยังเป็นยังอีเรื่องตึงตั้งแล้ว
อากาศหนาวลงแม่นบ่พ่อ
ครับ
อ่ะ พ่อดูแลสุขภาพเด้อพ่อเด้อ
ครับผม
ก่อนเซียนบุรีรัมย์ เขาเจ้าว่าสิลมฮอดวันที่ 14 ว่าซั่น แม่นอยู่บ่พ่อ ลูกก็บ่ได้เบิ่งข่าว
ผมก็บ่ได้เบิ่งคือกันจักเมื่อ <laughs> ลักษณะนี้ก็คงอีกหลายวันอยู่ครับ <laughs>
ค่ะพ่อ อ่ะ พ่อ งวดที่ผ่านมาเนาะพ่อเนาะ โอ้ย เสียดาย
เสียดายครับ
เออ เสียดายตัวติดของพ่อเนาะ ตัวติดนี่ 6 กับ 7 คันแม่น 5 กับ 1 คือสิแม่นบ่รอดเฮาเนาะพ่อเนาะ
แม่นอยู่ครับ
บ่ได้กลับพร้อม โอ้ย เสียดาย เสียดาย ล่างอย่างเดียว 1 กับ 2 ฟัน 1 อีกต่างหาก โอ้ย เสียดายแฮง เอา มาพ่อ มา รอบนี้เฮาเอาใหม่ บ่เป็นหยัง สูตรคำนวณคือสูตรคำนวณ บ่เข้ารอบนี้ รอบหน้าเข้าแน่นอน
งวดนี้เลขกระแสมาแรงก็ยังคักเลย ไม่หาซื้อได้บ่ล่ะเนี่ย
ผู้เพิ่นได้เพิ่นก็สิได้อยู่ดอกพ่อ
เนาะ
แม่น เอา
เลขกระแสมาแรง
เอาเป็นสูตรที่ 1 คือเก่าบ่พ่อ
สูตรที่ 1 คือเก่าล่ะครับ
สูตรที่ 1 เนาะ สูตรล่างเนาะ สูตร 1 วิ่งตัวไหนพ่อ
วิ่ง 2
วิ่ง 2 บ่พ่อ
มา 1 กับ 2 เหมือนเดิม
1 กับ 2 บ่
ครับผม มา 1 กับ 2 แต่เน้นที่ 2
งวดนี้เน้น 2 ว่าซั่นพี่น้อง เอาล่างเด้อค่ะพี่น้องเด้อ โอ้ย 2 มาอีหลีเนี่ยแม่เนาะพ่อเนาะ
ครับผม ขอให้มาแล้ว 1 มันมาสามงวดแล้วเด้
บาดนี้ 2 มันต้องมาติพ่อ
ครับ 2 มันต้องมา 1 มันมาสามงวดแล้วเนาะ
ค่ะ อ้าว ตัวติดพ่อ
เอาประกบไปเลยสามตัว สามตัวเนี่ยใส่ไปเลย
ตัวไหนพ่อ ว่ามา
มี 3 มี 4 มี 7 เอา 2 มาประกบเลย
เดี๋ยว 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 ตัวติด 3 4 7 บ่พ่อ
ครับผม
อ๋อ 3 4 7 ตัวติด
แต่ก็ต้องระวัง 1 เลยนะ <laughs> ชิงว่าได้เด้ เผื่อไม่งวด
กะบ่ อันเฮาจับแต่ตัวเฮาเด่น แต่ตัววิ่ง โอ้ ตัวหนึ่งให้พี่น้องเอฟซีเพิ่นจับเอาบ่พ่อ
ครับผม
อ้าว เอาไปไว้หลักใดพ่อ หลัก 10 คือเก่าแม่นบ่ คือหลักหน่วย
2 มันอาจจะมาได้ทั้ง 10 ทั้งหน่วย แต่ก็มั่นใจหลักหน่วยแล้วล่ะ
มั่นใจหน่วยบ่พ่อ
ครับผม
น่าจะเป็น
มั่นใจหลักหน่วย
บาดมันก็สิเป็น 32 แม่นบ่พ่อ
32
32
42 72
42 72 แสดงว่า 11 นี่เฮาสิจับบ่พ่อ
ผมว่างวดนี้ผมว่าสิบ่จับนะครับ จับ 2 ตัวเดียว
จับ 2 ตัวเดียว เอา ค่ะพี่น้องบ่มัก 2 คันมัก 1 ก็จับเอาเองเด้อพี่น้องเด้อ 1 เนี่ยจับมาใส่ 347 347 คือเก่าแม่นบ่พ่อ
ครับ 7 คือเก่า
โอเค
เน้นที่ 72 หางเดียว
เน้น 72 หางเดียวบ่พ่อ
ครับผม แต่มันก็มีตัวกันอยู่เด้อ
กันตัวใดพ่อ
ตัวกัน 52 ก็ 37
กัน 52 37
ครับผม
อันนี้เป็นตัวกันเด้อพี่น้องเด้อ
คู่กัน คู่กัน
ค่ะ อันนี้เป็นตัวกัน 32 42 เป็นตัวรอง ตัวเน้นคือ 72 เม็ดเดียว แสดงว่าพ่อ ถ้าพ่อจะเน้นก็คือเลข 7 แม่นบ่
ครับผม
ตัวติดนี่คือเน้นเลข 7 แต่ว่าไปกลับได้เด้อพี่น้องเด้อ
ไปกลับได้
เพราะว่า 2 นี่ เซียนบุรีรัมย์ว่ามาได้ทั้งหลักหน่วยหลักสิบ แต่ว่างวดที่ผ่านมาพ่อปักหลักถืกเด้
ปักหลักอยู่
แม่น พ่อเอา 1 พ่อเอา 1 กับ 2 มาไว้หน่วย มันก็ถืกคือ 51 แม่นบ่พ่อ
ครับผม
1 อยู่หลักหน่วย
1 อยู่หลักหน่วย
อันนี้พ่อจัดเอา 2 มาไว้ที่หลักหน่วย อ่ะ แสดงว่าหลักของพ่อน่าเชื่อถือได้ ถือว่าค่อนข้างแม่นมากเนาะค่ะพี่น้องเนาะ
ก็เข้ามางวดนี้งวดที่ 7 แล้วล่ะนี่
งวดที่
หลักหน่วยทั้งนั้นเลย
โอ้ เข้าหน่วยทั้งนั้นบ่พ่อ
เข้าหน่วยทั้งนั้นเลย
ของพ่อนี่สองตัวมาตัวนี่บ่
ครับ สองตัวมาตัวนี่แหละ
โอ้ เข้าที่หลักหน่วยตลอดเนาะพ่อเนาะ
เข้าหน่วยตลอด
นี่เป็นงวดที่ 7 บ่พ่อนี่
ครับ งวดนี้งวดที่ 7
โอ้ ยังไม่พลาดเนาะ สำหรับหลักหน่วยล่างเนาะพ่อเนาะ
ยังไม่พลาด
โอเค อ่ะ พี่น้องฟังเอาเด้อ
หนึ่งสามงวดก็ยังมาสามงวดติดเด้อ หนึ่ง
บาดนี้หนึ่งสิไปเหลือสองแม่นบ่พ่อ
ครับ เพราะว่าหนึ่งสิไปเหลือสอง
เอา โอเค เอา พี่น้อง แคปหน้าจอไว้เด้อ เอา ขอบคุณ ขอบคุณนะพ่อเด้อ
ครับผม ครับผม
ขอให้พ่อโชคหมานตลอดปี 68 เด้อพ่อเด้อ
ครับ ส่งโค้งสุดท้ายแล้ว โค้งแรก โค้งสุดท้าย
ค่ะ เอา ดูแลสุขภาพเด้อพ่อ เพราะว่าอากาศหนาวลมแรงมากเลย โอเคค่ะพ่อ สวัสดีค่ะ พ่อลาวก็อยู่ผู้เดียว อยู่ตัวคนเดียวเนาะค่ะ ก็บ่ได้ถามประวัติเพิ่นว่าเพิ่น <laughs> แม่บ้านเพิ่นไปไส ลูกหลานไปไส ก็บ่ได้ถามประวัติเพิ่นจักเทื่อ เพิ่นก็ว่าเพิ่นแต่อยู่แต่โตผู้เดียวเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอา ผู้ใดโชคหมานนำเพิ่นกะช่วยๆ กันแหน่เด้อ ผู้ใดโชคหมานนำเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอา รอบนี้มาแล้วเซียนบุรีรัมย์ วิ่งสูตรที่ 1 วิ่ง 2 กับ 1 ล่าง สูตรเอาล่างอย่างเดียว เน้นที่ 2 เด้อพี่น้องเด้อ ตัวติด 3 4 7 เน้นที่ 7 ตัวติด จับคู่มี 32 42 72 ตัวกันมี 52 37 เน้นที่ 72 เม็ดเดียว อ่ะ แคปหน้าจอไว้พิจารณาค่ะ ถ้ามักชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้แม่ครัวแหน่เด้อค่ะ พ้อกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ